OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะ มีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะ โอเค ตอนนี้คือเรารู้และมั่นใจแล้วว่า อ่า ชุด Epic กาก้าเนี่ย ใครมาบ้างทั้ง สิบห้า คน ชัวร์ๆแล้ว แสดงว่า Epic ใหม่อาจจะ คนอาจจะแลกน้อย <laughs> Epic ใหม่คนอาจจะแลกน้อย คนอาจจะแลกเอาตัวที่ใช้งานได้จริงๆแบบยาวๆ นะ มา ถ้าเป็นกองหน้า นี่เทียบเฉพาะกองหน้านะ มันมีในแพ็คเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ สี่ คน มีฟานบัสเทน มีดิโก้ฟอร์ลัน มีเบเบโต้ มีเกเรตเบล ถ้ารวมรูนี่ก็ก็ได้ นะ ก็ได้ ระหว่าง สี่ห้า คนเนี่ย ใครคือที่สุด เพราะว่ามันมันได้แค่คนเดียว ถ้าคนจะหากองหน้าในชุดนี้เนี่ย จะเอาใคร มา ฟานบัสเทน บัสเทน บัสเทนเนี่ยมันหนึ่งร้อยห้าอยู่แล้ว มันหนึ่งร้อยห้าอยู่แล้ว นะ แต่โค้ดบูทเหรอ อ้าวไม่ต้องใส่โค้ดบูทก็ร้อยห้าว่ะ ได้ไหมร้อยหก เอาร้อยหกได้ไหม <laughs> นะครับผม ได้ไหม ยาก แต่ร้อยห้าแต่ก็อาจจะร้อยห้าไปปลายนะ โอเคอยู่นะ ร้อยหกร้อยหกน่าน่าจะไม่ได้ น่าจะไม่ได้ แต่ร้อยห้าได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ใครก็ได้ โค้ดบูทไม่ต้องใส่ก็ได้อะ ยังไงก็ร้อยห้าตึงๆ บัสเซนตึงๆ นะ ผมตีว่าเป็นอันดับหนึ่งนะตอนนี้แล้วกันนะ ในในบรรดากองหน้าที่น่าเล่นสุดนะ เพราะว่าแต่ก่อนผมใช้ผมชอบ ถ้าเทียบกับ ถ้าเทียบกับ อ่า ใครดีวะ เบเบโต้ เอาเบเบโต้ก่อน มันต้องเทียบหลายอย่างเลยวะทีนี้ มันไม่ได้จบแค่ฟาบาสเทนไง คือมันต้องเทียบทุกคนอะดีโก้ฟารันกับเบเบโต้ด้วยอะไรเงี้ย คือต้องหลายคนว่ะ แต่ต้องหาก่อนหาที่หนึ่งก่อน ไม่ดิ มันต้องหาแค่ที่หนึ่งคนเดียวดิ ถ้างั้นนะใช่ไหมล่ะ เพราะมันแลกได้แค่คนเดียว มันต้องหาที่หนึ่งแค่คนเดียว นะ แค่คนเดียว อืม เอาตัวที่เก่งสุดเป็นหลัก ประมาณนั้น เบเบโต้ก็ร้อยห้านะ ก็ร้อยห้า บูทก็ striker เหมือนกัน เนี่ยก็ร้อยห้าไม่ต้องใส่โค้ดบูท นะ ถ้า ถ้าโค้ดบูทเป็นแปดเก้านะ ถ้าแปดเก้ามันก็ต้องแบบพวกใหม่ๆอะนะ ใหม่ๆมันได้อยู่แล้วร้อยห้า สบายๆ นะ ถือว่าสูสีมากๆ ร้อยสี่กับร้อยสี่ไม่รวมบูทเสริม แต่ฟานบัสเทนมันมี Phenomenal Finishing นะ มี skill ยิงเทพนะ มันมี skill ยิงนะ นะ แต่ไม่มี double touch แต่เพิ่มได้ แต่ skill เทพเพิ่มไม่ได้ ฉะนั้นถ้าเรื่อง skill เนี่ย ผมให้บัสเทน ถ้าเรื่องสองเท้าเหรอ สองเท้าเหรอไม่ไม่บอกเลยดิอ่ามีบอกอยู่ ถ้าเรื่องสองเท้าเนี่ยเบเบโต้ถนัด กว่าใช้คือความถนัดเท่ากันแต่ใช้บ่อยกว่า สูสีอะสองเท้าสูสี นะฮะ ถ้าเรื่อง stat โอ้โห stat เบเบโต้ก็ไม่ได้แย่ ก็ไม่ได้แย่คือมันสูสีว่ะ สไตล์ก็เหมือนกัน หาช่องเท่ากันครองบอลเบเบโต้ดีกว่า ก็ถือว่าเยอะ สองสั้นบัสเทนดีกว่า ก็เยอะแต่ก็ยังสีส้มอยู่ จบสกอร์บัสเทนลูกโหม่งบัสเทน บาสเทนที่เพิ่มความเพิ่มขึ้นมาก็คือลูกกลางอากาศ นะเบเบโต้จะได้ครองบอล กับความโค้ง ครองบอลกับความโค้ง บัสเทนจะได้จ่ายบอลจบสกอร์กับลูกโหม่ง เอาใครดี นะเอาใครดี เอาใครดี ถ้าเรื่องความครบเครื่องนะ บัสเทนยิงได้โหม่งได้ คมกว่าโหม่งดีกว่าเยอะ นะแต่เบเบโต้ออกแนวแบบครองบอลว่ะ ครองบอลกับความโค้งว่ะแต่หาช่องก็เท่ากันนะก็คมเหมือนกันนะ แต่ถ้าส่วนบนก็ อืมถือว่าดีคนละอย่าง นะถือว่าดีคนละอย่าง แต่ส่วนตัวผมชอบ บัสเทน ถ้าข้างล่างล่ะโอ้โห พลังงานยิงเบเบโต้ speed เท่ากัน speed ต้นเบเบโต้ balance เบเบโต้ stamina เบเบโต้ บัสเทนได้แข็งได้แค่แข็งแกร่งกับกระโดด ถ้าดู stat โดยรวมเบเบโต้ดูดีกว่า stat โดยรวมนะ โดยรวมเลยอะเบเบโต้ดูดีกว่า นะ speed ต้นดีกว่า balance ดีกว่า stamina เยอะกว่า นะแต่บัสเทนมีหม่งได้ โอ้โห ยาก เลือกยากจริง อันนี้เลือกยากจริงตรงๆเลย นะ แต่บัสเทนมันมี skill เทพนะ อืออันนี้เลือกยากมากเลยว่ะ นะจะสูสีไปไหน คือ stat หลายหลายอย่างมันก็ บัสเทนคมกว่า บัสเทนคมกว่า หม่งดีกว่า คือบัสเทนมันหม่งได้ถามว่าความเร็วเท่ากันไหมเท่ากันแต่เบเบโต้จะเร็วกว่าตรงที่ว่ามี speed ต้นกับเลี้ยงบอล เรื่องความเร็วเบเบโต้ดีกว่า หาช่องเท่ากันเรื่องจบสกอร์บัสเทนคมกว่าเพราะมี skill เทพมาช่วยด้วยนะมี skill เทพมาช่วยด้วยคมกว่า ลูกโหม่งบัสเทนดีกว่า ครองบอลเบเบโต้ดีกว่าอู้ดีคนละแบบว่ะ แต่ถ้าดูแค่ stat เนี่ยเบเบโต้ดูดีกว่านะดูดีกว่าเลยอะ ดูดีกว่าเลยยิงได้ แต่บัสเทนมันก็หลากหลายว่ะมีโหม่ง มีแข็งแกร่ง โอ้โหเลือกยากว่ะ โอ้โหกูชิบหายแล้วเบเบโต้กับบัสเทนเอาฟอร์ลันมา โอ้เลือกยากจริง เลือกยากจริงนึกว่าจะจะขาดมันไม่ขาดแม่งอย่างงี้โอ้โห จบเลย ลังเลอย่างเงี้ยมาฟอรัน <laughs> ชื่อเลือกยาก แล้วฟอรันเนี่ยมันเป็นตัวที่เป็นตัวซึบาสะนะ มันตัวซึบาสะ นะครับผม โอ้โหเลือกยากจัด นะฮะฟอรันก็ไม่ได้แย่เชื่อดิสูสีอีกฟอรันเท่าไหร่ คิดว่าเท่าไหร่ร้อยร้อยห้าเหมือนกันฟอรันนะแต่แต่ต้องใส่ โค้ดบูทเหรอเดี๋ยวขอดูสูตรก่อนฟอรันเหรอ ต้องใส่เบคเคนว่ะ เบคเคนเท่านั้น ด้วยนะ เบคเคนบาวเออร์เท่านั้นด้วยว่ะ ดิโก้ฟอรันแล้วเบคเคนอยู่ไหน ก็ไม่ขึ้นว่ะต้องสูตรนอกว่ะ ถ้าเบคเคนไม่ขึ้นต้องสูตรนอกด้วยว่ะ สูตรนอกตรงนี้ศูนย์ ครองบอลหก เด็กเหลือสิบเอ็ด เด็กเหลือสิบเอ็ด เลี้ยงบอลหกครองบอลหก แล้วก็เอเรียลสี่แปดโอเคสูตรนี้ร้อยห้าได้แต่ต้องเป็นเบคเคนนะ นะ ถ้าเทียบกับโอ้โห อืมฟอรันมันเน้น มันเน้นลูกตั้งเตะเหรอคือลูกตั้งเตะไม่น่าได้ใช้ว่ะไม่น่าได้ใช้ นะมันอ่ะถ้าดูส่วนบนเนี่ย หาช่องจบสกอร์เนี่ยบัสเทนดีกว่าฟอรันได้ครองบอลเหมือนเบเบโต้ สองสั้นบัสเทนลูกหม่งบัสเทนถ้าดูส่วนบนนะ อืมฟอรันก็ดีบัสเทนก็ดีนี่สูสีกันนะนะบัสเทนได้ลูกหม่งที่เยอะ นะ อืมถ้าข้างล่าง ข้างล่างเนี่ยฟอรันได้ได้จบสกอร์เนี่ยอันนี้เยอะอยู่แล้ว จบสกอร์เยอะคมคม balance ดี stamina นะ อืมแต่ถ้าเรื่องความเร็วเนี่ย บัสเทนดีกว่าแข็งแกร่งกระโดดบัสเทนดีกว่า อืม ยังไงดี บัสเทนมี skill เทพ อืมโอ้โหเลือกยากอีกแล้ว คือทุกตัวมันมีจุดเด่นว่ะ มันมีจุดเด่น แต่แต่ระหว่างเบเบโต้กับกับบัสเทนเนี่ยสูสีเลือกยากแต่ถ้า ถ้าฟอรันเหรอ คือฟอรันน่ะมัน มันยิงแรง มันยิงแรง balance ดีครองบอลดี โอ้โหต้องเอาฟอรันเทียบกับเบเบโต้ว่ะ แม่งเอ้ยยากว่ะ นะ ถูยากมากเทียบยากมาก โอ้โห ร้อยสี่ อ่าเริ่มแล้วเริ่มมันมันเริ่มไม่ต่างกันมากแล้ว ครองบอลเริ่มจะแต่ก็เป็นเบเบโต้ดีกว่า ถ้าส่วนบนผมให้เบเบโต้ ถ้าส่วนบนนะเอาจริงฟอรันส่วนบนได้แค่ ได้แค่จ่ายบอลส่งสั้นหรือต้องเตะใครก็ได้ นะได้แค่ส่งสั้นต้องเตะใครก็ได้จริงๆนะ ถ้าดูส่วนบนผมให้เบเบโต้ ถ้าดูข้างล่าง ผมให้เบเบโต้ ให้เบเบโต้ดีกว่าฟอร์ลัน นะให้เบเบโต้ดีกว่าฟอร์ลัน โอเค นะและเบเบโต้มันก็ยังสูสีกับ <laughs> ยังสูสีกับบัสเทนไง นะฮะ อืมถ้าบัสเทนไม่มี skill เทพก็ก็ว่าไปอย่างมันมันมีไง แต่ถ้าฟอร์ลันกับเบเบโต้ผมผมผมให้เบเบโต้นะแต่ฟอร์ลันมันยิงแรงนะที่แต่มันคือยิงแรง แค่นั้นเลยยิงแรงมาก นะแต่ถ้าดูความหลากหลายหลายอย่างเบเบโต้ดูดีกว่าชัดเจนนะดูดีกว่าชัดเจนเลยอะนะจบสกอร์เท่ากันนะเบเบโต้ได้ความโค้งด้วยได้ลูกโหม่งด้วยดีกว่าด้วยนะให้เบเบโต้ นะหมดหรือยัง หมดหรือยัง เหนื่อยว่ะ คือมันเทียบยากไม่ใช่หรอกมันเทียบยาก แม่งเอ้ย มีเบเบโต้ฟอร์ลันไปแล้วเบลเหรอ อารูนี่โอ้โหรูนี่ รูนี่สู้ได้เหรอวะ รูนี่อ่ะมันสู้ไม่ได้แต่มันมันใหม่แค่นั้นแหละมันได้ใหม่ มันได้ความใหม่ นะ รูนี่แค่หนึ่งร้อยหนึ่งหนึ่งร้อยสองแต่รูนี่ครองบอลดีนะ มันเหมาะกับหน้าต่ำ นะครับผมเหมาะกับหน้าต่ำเชื่อมเกมครองบอลจ่ายบอลดีมาก แต่หาช่องจบสกอร์คือห่าง มันห่างอ่ะมันห่าง นะแต่ที่เด็ดมันคือการครองบอลกับกับจ่ายบอลมันเหมาะกับการเชื่อมเกมมากกว่า รูนี่นะมันเหมาะกับเชื่อมเกมไม่กลางรุกก็หน้าต่ำหน้าเป้าได้ไหมก็ได้แต่มันหาช่องไม่ค่อยดี หาช่องไม่ค่อยดี นะความเร็วมันก็ไม่ได้จัดไง นะมันเหมาะกับหน้าต่ำแหละผมว่าหน้าต่ำ ไม่หน้าต่ำก็กลางรุกอะรูนี่รูนี่เนี่ยมันคนละแนวกันนะคือรูนี่มันเป็นใหม่ใหม่ที่แบบไม่มีใครเทียบได้เอาง่ายเอาง่ายๆไม่มีใครเทียบได้ก็คือไม่รู้จะเอาตัวไหนมาเทียบแบบประมาณนั้นอะ <laughs> นะฮะโอเค อือหือ เบลมา ตอนนี้ผมให้เบเบโต้อยู่อันดับหนึ่งนะเบเบโต้เราลงมาผมให้บัสเทน นะเดี๋ยวค่อยไปเทียบเบเบโต้กับบัสเทนอีกที <laughs> คือมันเป็นสองตัวที่สูสีอะเบลนะครับผม เบล เบลเบล เบลเบลเบลตัวนี้ นะฮะ เบลก็ร้อยสองนะ ใส่บูททรงบูทเสริมร้อยสองได้ นะแต่ถ้าดูจริงๆเนี่ย ส่วนบนเนี่ย ยังไงก็สู้เบเบโต้ไม่ได้ทุกอย่าง จบสกอร์ความโค้ง แต่มันมี skill ที่ที่ที่สามารถพลิกเกมได้ <laughs> เอางี้ดีกว่ามันเป็น skill ที่สามารถพลิกเกมได้คือ Bleed Curler นะเลี้ยงเลี้ยงแบบไปดีๆปั่นหน้ากรอบเข้าจบเลยชนะ คือเป็น skill ที่พลิกเกมได้ Bleed Curler จริงๆต้องบอกว่าเป็น skill ที่โกง นะไม่ไม่ไม่ว่าจะอยู่กับคนไหนก็ก็โกงหมดแต่หลังๆมานี่ก็ ซอนก็ยิงไม่ค่อยเข้าแล้วนะ แต่มันมันจะไปเข้ากับตัวใหม่ๆว่ะเออนี่แปลก ตัวเก่าๆจะยิงไม่ค่อยเข้าแต่ตัวใหม่ๆเนี่ยจะเข้าบ่อย เออนี่แปลกแต่ก่อน ใครว่าเอ็มบัปเป้โอ้เข้าทุกลูกปั่นยังไงก็เข้าทุกวันนี้เหรอโอ้โหเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง ซอนนี่ยากเลยซอนวันนี้ผมว่าซอนเนี่ยมันปั่นยากกว่าเป้ว่ะไม่รู้ไม่รู้ว่ามันมัน nerf ตัวเก่ามาเพิ่มตัวใหม่หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันแต่ มันน่าจะเป็นแบบนั้นว่ะ น่าจะเป็นแบบนั้นตัวใหม่ๆเนี่ย มันจะคมเสมอตอนแรก จริงๆ จริงๆ นะ โอเค เบลเนี่ย ส่วนบนสู้ไม่ได้ ข้างล่าง ถามว่าเร็วกว่า ก็เร็วกว่าจริงแหละ แข็งแกร่งกว่า กระโดดดีกว่า stamina ดีกว่า อืม ก็ได้เร็วอะ <laughs> คือมันได้เร็วอะเบลอะ มันได้เร็ว มันได้แข็ง มี Blitz Curler แต่ถามว่าจริงๆ โดยรวมจริงๆเนี่ย สู้เบเบโต้ได้ไหม มันสู้ได้ไหมเหรอ ถ้าไม่มี skill สู้ไม่ได้ ถ้าไม่มี skill เนี่ยสู้เบเบโต้ไม่ได้ ยังไงก็สู้ไม่ได้ หาช่องก็หกลบสิบแล้วอะเป็นกองหน้า goal poacher ด้วยนะนะหาช่องลบสิบ ถ้าไม่มี skill สู้ไม่ได้ แต่พอมี skill เนี่ย มันเหมือนเป็นทีเด็ดว่ะ อาจจะเล่นไม่ดีแต่พอแต่แต่ถ้ามันมีโอกาสได้ปั่นเนี่ย โอกาสเข้ามันสูงไง โอกาสเข้ามันสูง แต่ถ้า คือเบลเนี่ยต้องเป็นต้องบอกว่ามันเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ ที่อยากได้อยู่แล้ว คือคือ stat กองหน้าอาจจะยังไม่ได้ดีมากแต่มันมี skill สายฟรีที่ต้องการ skill นี้เนี่ยเบลตอบโจทย์เหมือนกัน เบลตอบโจทย์เร็ว เล่นเล่นได้หลายตำแหน่งอ่าง่าย เล่นได้หลายตำแหน่ง นะฮะแต่ถ้าดูจริงๆเนี่ย ถ้าเอาแบบนั้นใช้งานจริงๆเนี่ย ผมว่าเบเบโต้ดูดีกว่า ระยะยาวดูดีกว่านะนี่ตัดเรื่องสไตล์ออกนะ ดูดีกว่า นะครับผม อืม อืม โอเค ตอนนี้ผมให้เบเบโต้อันดับหนึ่ง มากลับมาที่ฟานบาสเทน <laughs> เชี่ยยากที่เป่ง บาสเทน นะ โอ้โห ก็ตัวเนี้ยเบเบโต้อันดับหนึ่ง ให้อันดับหนึ่งอยู่นะ โดยทุกอย่างโดยรวมให้อันดับหนึ่ง กลับมาที่ฟานบาสเทน ไม่ยากว่ะ บาสเทนก็ดี คือบาสเทนอะมันคมกว่า มันโหม่งได้ไง คือคือบาสเทนมันหลากหลาย มันโหม่งได้ ความเร็วก็เอาจริงเบเบโต้เร็วกว่า แต่บาสเทนก็มี skill เทพ อือหือ อือหือ เอาแบบไหน เบเบโต้ ส่งเล่นง่าย ส่งเล่นง่าย หาช่อง โอเค ครองบอลอะไรอย่างเงี้ย ความโค้ง นะ มีความเร็ว stamina เยอะ นะ double touch บาสเทน คม เล่นง่ายเหมือนกันแต่คม มีลูกโหม่ง ครบเครื่อง แข็งแกร่ง แต่ช้ากว่า เลือกแบบไหนมี skill เทพ อือหืออันนี้ อันนี้บอกเลยว่าเลือกยากมาก เลือกยาก ระหว่างเบเบโต้กับบาสเทนเลือกยาก อีกคนนึง เร็วกว่า ครองบอลดีกว่า นะ อีกคนนึงคมกว่า ลูกโหม่งดีกว่า แข็งแกร่งกว่า มี skill เทพ เลือกแบบไหน สองเท้าทั้งคู่อะใกล้เคียงกัน เลือกแบบไหน สำหรับผมผมเลือกยาก แต่ถ้าส่วนตัวที่เล่นมาผมให้บาสเทน เพราะผมผมเคยเล่นตั้งแต่สมัยนานมาแล้ว นะตั้งแต่สมัยนานมาแล้ว ผมก็เล่นบาสเทน แล้วเล่นแล้วผมชอบ มันเร็วคมคมจริง นะแล้วเริ่มโหม่งได้ ครบเครื่อง ครบเครื่องกว่า นะแต่เบเบโต้ก็ครองบอลดีกว่านะ แล้วก็เร็วกว่านะ balance อะไรอย่างเงี้ย โอ้พูดยากว่ะ แต่ถ้าส่วนตัวเลยนะ ส่วนตัวผมเลือกฟานบาสเทน อย่างน้อยๆมี skill มาช่วยนิดหน่อย แล้วก็มีลูกโหม่ง อืม คือมันดีคนละแบบไง นะถ้าในแพ็คนี้ เบเบโต้กับบาสเทนน่าแลกสุด ถ้าถ้าเป็นกองหน้านะ ถ้าเป็นกองแต่ถ้าให้ผมเลือกคนเดียว ผมเลือกบาสเทน นะแต่เบลเนี่ยมันมันเป็นตัวพิเศษที่ ที่ stat กองหน้าอาจจะไม่ได้ดีมาก แต่มันมีมันมันมันมี skill Blitz Curler อันนี้ก็น่าแลกเหมือนกัน อันนี้ก็น่าแลกถามว่าจะแลกไหม ต้องมีสัก ไอ ดี ที่ผมแลก นะผมอยากลองอยากปั่น ผมอยากลองอยากปั่น นะฮะโอเค ก็ประมาณนี้สำหรับกองหน้าในชุดนี้มีอยู่ประมาณ สี่ห้า คน ถ้าเอาที่สุดจริงๆ ก็มีเบเบโต้กับบาสเทนแต่ถ้าส่วนตัวผมเลือกบาสเทน จริงๆ ส่วนตัวผมเลือกบาสเทนส่วนตัวเลยนะ ส่วนตัวนะ อันนี้ส่วนตัว นะส่วนตัวเคยเล่นด้วยอะไรด้วยอะไรนะครับผม ส่วนตัวผมเลือกบาสเทน นะส่วนเบลเนี่ย มันใหม่แล้วมันมี skill อันนี้ก็น่าเลือก แต่ถ้าเน้นใช้งานผมเลือกบาสเทนยาวๆนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ คลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.